ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับมื้อนี้ทั้งช่องชนัฐปภาฟาร์มได้เดินทางมา พาน้องสุดแสนนมาประกวด ก็เลยมีโอกาสถ่าย ให้คุณพ่อเรา ได้ยินข่าวว่าเราสิเปิดราคาเนาะครับพี่น้อง ไปพ้อกับเจ้าของเราเลยครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวผ่านช่อง YouTube เขาเนี่ยครับพ่อ
ครับผมชื่อนายอุเทนวงศ์ชมพูนะครับ อยู่บ้านเลขที่ห้าหมู่สิบ เอ่อตำบลวังม้าอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับ สามารถปักหมุดมาได้เลยว่าพ่อฟาร์มเขา
เอ่อได้ครับได้ครับ
ครับพ่ออยู่ฟาร์มเขามีหลายตัวป่ะครับ
อ๋อเลี้ยงอยู่สี่โตวครับ
ครับ มื้อนี้เอามาประกวดตัวเดียวเนาะ
ครับผม
เราซื้อเจ้าอย่างครับเนี่ย
นี่ชื่อเจ้าเพชรพันล้านครับ
เพชรพันล้าน
ครับ เป็นลูกของรุ่งเพชรแม่พันล้านครับ
ครับความสูงเท่าไหร่แล้วครับพ่อ
เอ่อ ที่วัดดูคร่าวๆแล้วมันร้อยห้าสิบกว่าครับ
ครับร้อยห้าสิบบวกแล้วเนาะ
ครับ
ไข่สวยด้วยพี่น้อง ตอนนี้เปิดผสมหรือยังครับ
ไม่ได้เปิดครับ
ลำตัวยาว แม่เขาสูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบสองครับผม
ลูกเจ้ารุ่งเพชร แล้วตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
หนึ่งกิโลครับผม
หนึ่งกิโลนะต่อรองได้เนาะ
ครับครับ
ถ้าชอบสายพันธุกรรมของรุ่งเพชร ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ครับผม
หกเจ็ดสี่
ครับ
แปดสามแปดศูนย์ครับ
ครับ ยิงกลางมาหาคุณพ่อเราได้พ่ออะไรนะครับ
พ่อ เรียกชื่อเล่น X ก็ได้ครับ
พ่อเอกเนาะ
ครับ
ครับผมวันนี้ประกวด หรือพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ครับผม
พรุ่งนี้ประกวดขอให้ได้รางวัล ขอให้ได้แชมป์นะพี่พ่อ
ครับผม
ครับดูโครงหลัง ของรุ่งเพชรจะเป็นโครงสร้างใหญ่ เอาเข้าสนามกี่รอบแล้วครับเนี่ย
เออเพิ่งได้เข้ารอบเดียวไอ้สนามเดินได้รอบเดียวครับ
ครับ
ครั้งเดียว
ลำตัวเงาพี่น้อง ครับกิโลหนึ่งนี้ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ครับผม ครับสั่นเก่าไว้สนิทก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ